ในส่วนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะเราก็ตั้งใจที่จะนำเทคโนโลยีที่มีมาตรฐานระดับสากลนะคะเราจะเห็นว่าเราเน้นการส่งออกทุเรียนไปยังตลาดโลกเนี่ยเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องศึกษามาตรฐานระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือประเทศอื่นๆที่เราคงจะต้องมองด้วยนะคะและนำมาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยมาปรับแล้วดูสิคะว่า เทคโนโลยีต่างๆเราจะใช้เพื่อที่จะปรับปรุงนะคะทุเรียนให้ได้มาตรฐานเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะแล้วก็ธรรมศาสตร์เองเนี่ยเราทำงานวิจัยแล้วเราคงไม่ได้อยู่ในห้องปฏิบัติการอย่างเดียวก็ต้องลงพื้นที่แล้วก็ต้องเรียกว่าคลุกคลีนะคะใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะมา นำผลงานวิจัยมาใช้แล้วก็ประกอบกับนะคะศึกษาโจทย์ใหม่ๆที่เราจะนำไปกลับไปที่มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็พัฒนาเป็น องค์ความรู้นะคะซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยก็คงไม่ได้จะใช้เฉพาะนะคะในประเทศเราเท่านั้นเราก็หวังว่านะคะเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเป็นที่พึ่งไม่ใช่เฉพาะในระดับประเทศแล้วนะคะก็ต้องเป็นระดับสากลด้วยอันนั้นก็เป็นปณิธานของธรรมศาสตร์นะคะที่ตั้งใจจะเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อประชาชนนะคะขอบคุณค่ะ
นะครบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ